วัสดีครับวันนี้ผมจะมาระบายสีน้ำกันครับ นี่ก็เครื่องกันนะครับ นี่ก็ถาดสีนะครับแต่ผมว่าผม
ครับ อันนั้นเขาเรียกว่าพู่กัน
ไม่จับเอา
อะไรอย่าง
ไหน
อะไรอย่าง
แต่ผมว่าผมเอาเคยมันระบายมาแล้ว
อ๋อ
แต่ผมว่าผมเคยระบายสีงานวัดแบบนี้อยู่นะครับ
ครับ
เราจะเริ่มระบายจากส่วนที่เป็นกวางอยู่นะครับ
ครับอันนั้นเป็นลายมัน
มันก็คือลายนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะระบายเป็นลายสายลุงผมจะไม่ทำตามแบบนะครับ
เออ ครับ บายเลยครับ
อุ้ยสีนี้เหมือนก็กล้วยหอมเลย เขากำลังระบายสีอยู่ ระบายสีกวางมูส มาเบิงบามาเบิงนี่มาเบิง
เออ
ผมชวนเพื่อนมาดูนะครับ เข้าใจมาดูนี่สิ
เออ
นี่เป็นกวางหมดแล้วเขาสิ
ว่า
ระบายเป็นสีสายหลุงเด้อ
จะเขาหลวดกั้งแบบนี้นี่แม่ นี่แม่ นี่
มันหนมเหนียวบ่เอาอ่ะ
เออ
เหมือนน่ะมัน
เบบีอ่ะ
หนาเกลียดเกินไป
อ๋อ เอาระบายตามจินตนาการของตัวเอง
ระบายระบายระบาย ระบายเอาสีอื่นน้ำเด้อโอ้โห
อืม
ออกมาเป็นยังไงกันเนี่ย มันหล่นออกมาก่อนล่ะท่านผู้ชม
เออ จุ่มหลายก็หล่นออกมาแล้ว
โอ้ยผมมีหนามล่างให้เทหนามล่างให้อ่ะ โอ้ย
เลยเอาน้ำขวดแล้วล่ะ
พอจับเนี่ย พอจับกูกันนิ้ว
อ่า
โอ้ยโอ้ยไอ้ยังประเทศเลยสิ
อืม
แล้วก็เอาหน้าวางไว้เทิงๆเอามาน่ะพูดที่ล่างแล้วนี่
เอาวางลง เออ เดี๋ยวมันล้างไอ้นี่กันเลยตอนนี้
โอ้ยมันนมมีหน่ะมันบ่
เออ
ถือต่อไปก็สีเขียวเขียวเขียว
อืม
เขียว
เขียวเขียวเขียวเห็นไหม
เขียว
เห็นว่าเหรอไง
เขียว เขียว
เอาลงขึ้นมาเร็วรถสีส้นมาเนี่ย
กับปัดเงิน
แล้วก็ล่าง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  เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเลย
อืม
แล้วก็ ว้าวสีนี่สวยจริงๆเลย
สีอะไรอ่ะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
เราต้องระบายห่างๆกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สวย
จากผู้กันยิงเจอนั่น
จ้าจับแบบนี้ขอช่วยสอนจับแบบนี้
<laughs> บ่ อ๋อเขาบริจาคคือที่สอบ่
จับมือสีม อุ้ยระบายโลกระบายโลก ใจระบายอันนี้กันแล้ว โอเค ล้าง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 
อืม
เปลี่ยนเป็นสีเขียวเร็ว
เออ
นี่ระบายระบาย เอาชุบชุบชุบ โอเคก็ระบายเลย
อันนี้เป็น ชุดระบายสีน้ำ ผู้ซื้อมาจากบาท
มาโห10 บาท
5 บาท
เมียนที่บาท
10 บาทอันนั้น5 บาทอันการ์ด5 บาท อันนี้5 บาทรวมกันเป็น10 บาท
วัดตายเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระบายตรงอื่นเนี่ย
แล้วพูดว่า
ระบายขามัน
ลีโต้มันเป็นสีแปรงปากกายเลย
เขาเติมสีได้เขาผสมสีเอาสีอื่นมาผสมกันก็ได้ เอาสีแดงใส่น้ำเงินสีเหลืองใส่น้ำเงินสีก็เป็นสีอื่น
คือรู้ว่าสีทำเป็นปากแหละ
ครับ
คือรู้ว่า
ผมผู้ลองจับพู่กันแบบใหม่จับด้วยดินสอเบิ่ง เออ
หลวง ผู้ขอผสมสีเลย
เออผสมสี
เทน้ำนี่ออกก่อน
ให้ออกเดี๋ยวเอาเหลือหน่อย
มันต้องล้างสะอาดก่อนเหรอ
ๆไม่ต้องมันผสมได้เลย
ผสมเลย
เออ
แล้วมันจะผสมได้ไง
ผสมได้นี่เอามาใส่นี่
แต่ถ้าต้องใส่น้ำ
ก็เอามาใส่หน่อยๆนี่แต่เอาน้ำไม่นี่มาใส่ก็ได้
เอาขู่กันวางไว้ก่อน แล้วก็เอาน้ำใส่
เทออกเทออกเหลือหน่อยๆก็อย่าเทเบิดดิเทเหลือหน่อยๆ
ล้างล้างล้าง
นิดเดียวเทนิดเดียว
อาชาบที่ผสมสีกับบอได้โว้ย
เทนิดเดียว
โอเค สมสีกันได้เลย
อืมนั่นแหละ
แล้วก็เอาขู่กันมาเอา แล้วก็เอาขู่กันมาจับ
อืม
แล้วก็เอาอีมาตกใส่น้ำ
อืม นั่นแหละใส่เลยใส่นิดเดียว
เอาขู่กัน มาทาสี
แต้ม แล้วเอามาจุ่มในสีนี่
นี่ก็เอามาใส่นี่
เออ แล้วเอาสีลงมาใส่
โอ้แล้วก็เอาสีนี่มาใส่
อ่านั่นแหละมันก็จะเป็นสีหยังวะนี่
เฮ้ยเป็นสียังอะเป็นสียังอะเป็นสียัง
ใส่อีกก็ใส่อีก
เอ้ยผู้อยากให้มันเป็นสีดีแต่นี้ดีดีดี
อืม
ดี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  โอ้ยกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วพ่อ
เออนั่นแหละ ให้บอกกว้างกว้างเรากว้างก็สิเป็นสีน้ำตาลแล้วเนาะ
แล้วมันกลับกลายเป็นสีเขียว
เอาสีเขียวเอาน้ำเงินใส่ดีแหละเอาแดงใส่สีน้ำตาลหลาย เออเอาแดงใส่ งานเห็นบ่กลายเป็นสีน้ำตาลอีกแล้ว ได้
แต่ต้องใส่นี่อีก
เออ อ่า
มันจะทำให้กลายเป็นสีน้ำตาล
อ่าอ่ะ
น้ำพุว่ามันเหมือนสีเทา
ลองระบายเบิ่งก็ลองระบายเบิ่งเป็นสีหยังเวลาลงกระดาษสิเป็นอีกสีหนึ่ง
นี่ ดีนี่ เราสามารถเอามารวมกันได้น้ำไหน สบาย
อืม
โอ้ยสีเทา
ระบายแบบจางๆลงไปเออนั่นแหละ นั่นแหละ
ว้าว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 
เพราะว่า นั่นแหละ
เราสามารถผสมสีน้ำพุคิดวิทยาศาสตร์ประดิษฐ์ของมาได้เลย
ครับ
ทา ให้รอบๆพื้นผิว
ค่ะ อ่า
น้ำพุอย่า
อะไร
ผู้ขอล้างก่อน
หาคู่กัน
อาจจะ
เอาแงนลงมาเดี๋ยวเหรอเออนอนลงมา
ล้างของกันก่อน
นั่นแหละเออหาคู่กันที่จริงมันต้องมีอันมา
ฮะ
ล้าง
แล้วก็ต้องผสมสีน้ำท่านี่ผู้อยากให้มันเป็นสี
สีหยัง
สีเหลือง
สีเหลืองค่ะเอาทิ้ง
ไม่เป็นแล้วผู้อยากให้มันเป็นสี ส้ม
สีส้ม
พอมองหูบอกว่าสีส้มมันผสมสีกับสีอย่าง
อ่ะ ต้องลองผสมต้องลองเอาสีแดงกับสีเหลืองใส่กันก่อนอย่าเพิ่งเอาเยอะสี
สี เอาสี
เอานี่เอามาผสมในนี้อันนี้ทิ้งก่อนอันนี้ทิ้งก่อนเอาน้ำนี้ทิ้งก่อน เอาน้ำนี้ทิ้งก่อนมันจะผสม
แต่มันสีหลางไหน
ล้างนั่นแหละ
นี่แหละนี่แหละ
เอาน้ำในขวดล้างออกก่อน โอเคนั่นแหละ
แล้วก็ มันยังทันได้ใส่หน้า
บ่ต้องใส่ถ้าใส่แล้วมันผสมยากเออ
ไม่ต้องใส่ไหนเพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่เหมือนเดิม
แล้วพอใส่ให้
เดี๋ยวพอใส่อีก
เออใส่หลายนะ
เอาพอ
ผสมยากหยดเดียวหยดเดียว
ตุ้ม
โอ้หลายโพดอะ
เดี๋ยวก่อน น้องตาไม่เนาะ
หลายโพด
สีน้ำพู
อ่า นั่นแหละ
กลายเป็นสีส้มแล้ว
สีเหลืองกับ
สีนี่
สีหยังใส่อีกสิเป็นสีส้ม
จับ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 
สีแดงสีแดง
จับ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  ก็ดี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  ผู้ชม มันกลายเป็นสีเดิม
เออบางผู้ก็ใส่เหมือนเดิมมันก็เป็นสีเดิมเลย
เอา แล้วผู้ใส่
ใส่ทุกสีมันก็เป็นสีเดิม
แล้วผู้ขอให้มันเป็นสีเดิมเด้อ
อ่าเป็นสีเดิมสี
ผู้จังสี ทีนี้เป็นสีน้ำตาล
เออเป็นสีน้ำตาลนั่นแหละ
เออเนาะ ไอ้เมื่อกี้ใส่ได้เฉย
เออ
อ้าว ทีนี้ กวางตัวนี้มันสีเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด้
อ่ามันเป็นสี
สีเริ่มมันกวางดีแล้วเด้
อืม
ชีวิตที่ผ่านมาของมันก็คือเป็นกวางตัวหลายเลย
อ่า
ตอนมันสิเป็นกวาง มันกำลังสิเป็นกวางตัวดีน่ะ
แล้ว อ่า
เอา
เนี่ย
หมด
เมิดผสมใหม่ดีนะ
ผสมมันก็เป็นสีเดิม
อืม
สีเดิมอาจ้ะสีเดิมสีเดิม ใส่หน้ามันพอใส่เห็นแน่เลย
มาเอาใส่ใส่น้อยๆพอ
หยดเดียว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 
ด้วย หลาย เอาออก
พวก ใส่เหมือนเดิมดีกว่าสีแดงก็เลย
เดี๋ยวเอาน้ำมาก่อนหลายหด อ่ะ
ใส่สีเดิม
อืม
ใส่สีนี่
อืม
ชุบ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 ไปสีน้ำตาลเลย มันไม่สีน้ำตาล
ใช่ ใช้สีน้ำเงินสีเขียวนำเป็นสีน้ำตาลนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออน้ำตาลอ่อน
มันเหมือนชานมเลย
เออชานม ขาหลังมันต้องระบายสีมันต่างกันอย่าสีแนมออกขาหลัง เออนั่นแหละเอาสีชานมใส่
ชานมเย็น
ชานมเย็น นี่ขาหน้านี่ไอ้ขาหลังไหมล่ะทำไมขาหน้า ขาข้างคุณอ่ะ เออ
เอาให้มันเอาสีออกมา
มันหนามันเป็นเหลอะกันนะเออทางมัน
ซื้อสีน้ำตาล
อืม
เอาสีน้ำตาลมาระบาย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 
ระบายดีๆเนี่ยอย่ารีบเดี๋ยวอย่ารีบ ระบายตรงๆเออ ระบายตรงๆระบายตรงๆ อย่าระบายออกจากขอบไปนะระบายมันอยู่ในขอบไหม เออ
โอ้โห
โหก็จะระบายเออ เฮ้ยหลายสีเลยวันนี้เออผสมในหันแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
ฮ่า โอ้ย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 
เออ น้องมันสวยกันเลยนะมันหลายสีดิ
เมื่อใดแม่เจ้าสิมาถึงในมือแรกวันนี้
เย็นๆเนี่ยมาแรก
แล้วผู้ว่าน้ำไพ่ลาไปสีเขียวดีกว่า
อืมเอาลอง
โอ้ยเละเทะเละเทะ
เละเทะเทะเลย <laughs> เทะเละเทะ ทอดวะพอดี เออ
ที่ว่า10 บาท
เออ
พ่ออุ้ยกวางเริ่มสิเปลี่ยนเป็นโตลายแล้วพ่อ กวางเริ่มสิเปลี่ยนเป็นโตลายแล้ว พ่อกวางเริ่มสิเปลี่ยนเป็นโตลายแล้วไหม
บ่
อันนี้คือน้องผู้ว่าโหว่ามันสิเปลี่ยนเป็นโตดีหรือโตลาย
เออ
ต้องไปซื้อไอติมมานี่นะ ถ้าระบาย เละเทะเขาบอกเลยว่ากำลังสิเปลี่ยนเป็นโตลาย
เหรอจะเป็นตัวลายเลย
ถ้าผสมสีเองเนี่ยนี่
มันก็สวยอยู่เดะล่ะเนาะ
สวยอยู่แต่ว่ามัน
เละ
บ่ทั่ว
จะดูเละเทะไปหน่อย
จุ๊บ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 
อะไรเนี่ย มีแต่น้ำแข็ง
อืม
มันเป็นไอติมโคกไง
อ๋อ
พ่อคือว่าทำไอติมล่ะ
เออเดี๋ยวขอทำ มื้ออื่นก่อนมันมีใหม่มีใหม่บ่
ก็เอาใหม่ลูกสิ่ง
เอาจั่งซี้นะ ให้แม่จ้อยมาก่อน
แต่
ก็ไปซื้อลูกฟินมาก่อนที แล้วกินลูก
ขอยืมเนี่ย
บ่ได้ไม้เก่าให้ใส่ไม้ใหม่ เอาระบายมันแล้วก่อนค่อยว่ากัน
สิงโตขอยืมเนี่ย
ค่อยว่ากันระบายมันแล้วก่อน
สิงโต เอาขอยืมใหม่ได้แด่
มันใส่บ่ได้
ใส่ได้แล้วดอกใส่ไหมไอติม
บ่ไม้เก่ามันติดเชื้อแล้วไปเอาระบายมันแล้ว
โอ้ยก็พ่อนั้นบ่
เออก็ค่อยเอาไม้ลูกชิ้นใส่ก็ได้ไป
ไอ้ใหม่ลูกสิมมันใส่ยากบ่
ใส่หลายๆไม้ เดี๋ยวเหลาเอาก็ได้ดอกไม้อะเอาให้มันแล้ว
โอ้ยว่าเอาอะ
อืม
ขอสิงโต
บ่
ให้ล่างออก
เอ้ยเฮ็ดว่าระบายมันแล้วก่อนค่อยเอา
ล่างเด้อ
เดี๋ยวไปหามาให้ดอกไม้อะไม้ลูกชิ้นนั่นเออเออไม้ไอติมอะ
พ อไปซื้อไอติมมา
เออ
แล้วพ่อจะให้พ่อกิน
ๆเออ
เพราะว่าพ่อกินไปอะไร
ครับครับ
ให้พ่อกินแล้วพ่อก็เอาใหม่ไอ พ่อก็เอาไอติม
ครับ
แล้วพูดคิดว่าน้องพูดหนาสิทำไอติมเนี่ย
เออไอติมไอติม
อ๋อ
ระบายมันแล้วก่อน
แล้วพูดเคยกินไอติม
เอาเร็วต่อเออ
แล้วพูดขอไอติมดีเหมา เดี๋ยว
ตั้งแรกๆพี่สิงจะเป็นตัวไม่เคยเป็นไข่มาก่อน
อืมนั่นแหละ
ตั้งแรก
กินไอติมแหละสิเป็นไข้
เดี๋ยว ไอเชี่ยวฮะ เขาคิดของเขาคิดคนไว้
ไอ้แต่ใจยิ้วเราขอตัวน้องน้ำ
เออ ไอเชี่ยวนี่ไหมเขาคิดคนการที่ทำไอติมได้แล้วถ้าเสียไอพ่อไปเสียไอติมลายลายพ่อมา หลายพอกินแล้วเฮากะสิ
เดี๋ยว
แหหมดก่อนแล้วเฮากะสิทำไมเต็มจากนมรีเมา
แม่ ทา
เออ
บอกเออ เฮาสิ
ไปไป
เฮาให้เฮาไหน
เอาแบบนี้แม่เดี๋ยวมันสิหาเขาต้องเอาไอ้ได้ติมแข็งๆกว่านี้อีก
แล้วพูดต้องเฮานำเด้อ
อันจะมาต้องเอาน้ำหนัก 4 กิโลหา
เอาเหรอ เออ ต้องก็ลองทำดูเอาเองเลยพอว่าคันเฮาเรียกก่อนได้คิวมันก็สิเป็นโควิดคันเฮาให้คิวเรียกก่อนเฮา มันก็สิเป็นโควิด
ห้า
อย่ามาบังเฮาเดียวเฮาสิระบาย
ไปไประบายมันแล้วก่อนคอยเฮ็ดไอติม
ดูอะไร
อืม เออ
แล้วว่าสียังอีก
ไป
ระบายสีกว้าง ถ้าผสมสีใส่นี่จะนำกลายเป็นสีน้ำตาลเลย
เออพอเฮ็ดพอแล้วเดี๋ยวสิโทรบอกแม่จ้อยซื้อไม้ไอติมมาดีกว่า แม่จ้อยอยู่ตลาด
เออแต่ว่าสิงโตไปหากองฟูงอยู่ในหลับแบบยิ้มนะ
อ้าวเขาก็ไม่อยู่เขาซื้อมาอยู่3
อืม
กล่อง
เออ
เออมัน แล้วมันจะพิมพ์มีแบ่งลอยนะ
อ๋อ
ไปสิรวยขนาดนั้นเลย
แบ่ง
อืม
เออ ถ้ามาซอยก็
เราผู้เขียนตัวนี้นั่นไหนบ่
เฮ้ย ได้
มันเหมือนกับ
น้องพวกไปตากน้ำใด
แซม
แล้วพวกไปตากแดดอยู่บ่ จานนี้เขาระบาย อันที่สามอยู่ไหน
ยำยำอร่อยยำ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 
บันนี้ บันนี้ต้นลาบายบ่เฮ้ยเป็นสีเหลืองอะไรอันนี้เดี๋ยวก่อนเฮา
อืม
เฮ้ยเขาให้ระบาย
เสียไปเอาอย่าเพิ่ง เขาเสียไปเอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาต้องจะให้ระบายหยาน้ำหลวง
เดี๋ยวก่อน
เออ
ปู่ หลวงปู่ไม่เคยระบายเลยหยา
เออ ไอ้บอกต้องว่าระบายสองอัน อันนี้ก็คืออันที่หนึ่งอันนี้ก็คืออันที่สอง
และตัวนี้ที่สาม
เออพอดูสิทุกคนระบาย
ไหนเข้าไป
นี่
โอ้
แล้วพวกยังมีภาพลงเรือไว้อยู่
นี่เก็บไว้อันนี้ปลา
นี่เครื่องบิน
อันนี้เครื่องบินครับอันนี้กวางนี่อันที่สามเป็นกวางอ่ะมาบ้านแล้ว
เครื่อง
เอาโอ้ยเคี่ยวไปแต่มันที่ยังก็ต้องระบายใหม่เลย
อืม
แต่ผู้อุ้ย แล้วผู้ขันเอาไปตากล่ะ เอาไปตากมันแข็ง
จะเมื่อกี้
แข็ง แข็งมีน้อยน่ะ
ถ้า
แล้วผู้มันแข็งมีน้อยน่ะ
เอา
มันแข็งมีน้อยพอโอเค
ถ้าเอาถุง ถ้าเอาถุง
เนี่ย
ไปแฝอยู่ในช่องฟีดแล้วมันก็จะมีเป้าควันไหลเป้าควันไหลเป้า
อันนี้เสร็จแล้วอันนี้
อืม
ควันออกมา
เอา
ในจะปาก
เด็กหน่อยเฮต้ามาได้เดี๋ยวน้ำแข็งเดี๋ยวน้ำแข็งมันสิติดคอ
เออ
บ่ต้อง
บ่เอาใส่ป่ะเอาบ่ต้องเอาไป
ผสมสี น้ำผู้ขอเอาสีเหลือง มาอยู่บางนี้แล้วกัน
อืมอืม
คือน้องภูบ่ระบายหญ้าล่ะ
เดี๋ยวจะค่อยระบายนะฮะ
ลานยามันดูเป็นสีนี่
ล่าง
น้องภูเบิ่ง พี่ น้องภู ยามันสีเขียว
ใส่
เอามา
ไอติมละลายแล้ว
จะใส่น้อยๆ เลย ใส่หลายๆ เลย เดี๋ยวพูดมันได้ผสมสี ว้าย
ฟังให้ละ
น้องภู
ขอ
ขอสีหยัง
สีแดง สีแดงเขาระบายดี
น้องภู น้องภู เนี่ยมันเป็นสีเขียว
แม่ น้องภูสิทำไอติม น้องภูสิทำไอติมรีเมา เดี๋ยวน้องภูทำไอติมแบบสีเหมือนสิงโตกินดีกว่า
เออ ทำเบิดแล้วล่ะ
ทำเบิด
ถ้าสิซื้อมาสอง
ไอติมเริ่มละลายแล้ว
กะฟ้าวกินติล่ะ
เออ พอกัดกิน
ฟ้าวกัดเลย กัดเลยสิงโต
แต่ว่าสิงโตเย็นก่อน
โอ้ย บ่เคยเป็นมนุษย์ บ่เคยเป็นมนุษย์น้ำแข็งบ่
เออ
พี่แม่สิงโตมันกินคอเนี่ย ขอที่บ่ยินคออ่ะ
ตอนเตียวเขากินน้ำร้อนแล้วก็ฟูดคอเขาเย็นเลย หัวใจเขาหอนเกือบละลายเว้ย
โอ้
เขาต้องพูดสวยแท้เขาต้องพูดสีมากอ่ะ หัวใจดำเลยจนนะ จนนะหัวใจดำ จนนะเกือบตาย
อันนี้แม่ อันนี้แม่ ตอนเขากินน้ำร้อนแล้วก็หัวใจเขาดัง จนเอาหัวใจเขาแตก นี่ตัวเขามาตาย
โอ้
ก็เทียมไอ้คิวกินอาหาร
นี่ตัว
ไอ้คิวแต่คิวเกือบตาย
นี่ตัวที่สมองมันเอาเลือดมาสมหัวใจให้น้องภู
โอ้ คักเถอะวะ
น้องภู สิแล้ววะเนี่ย มันเป็นสีเขียว
หญ้า หญ้า ส่ำใดเฮาก็จัดการได้หมดนี่แหละ เสร็จแล้ว
หาง หาง
หาง หาง หางเป็นสีไหน สีพี่
นะ ระบายสีหยังก็ได้ แล้วแต่
ขอสีเหลือง
สีเหลืองไปเลยครับ
สีกวางนี่มันก็มีสี
เออ
แต่เฮาบ่มีสีส้ม โอเค เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ล้าง ล้าง ล้าง
ยังไงจะคอยทำใหม่เนาะ
แล้วก็เอาสีที่เหลือนำไปเทถิ่ม
โอเค
เอาคู่กันกับถิ่มเหมือนกัน
เออ เอาใส่ถุงยาง
ถังขยะดิ ไป
ไป ไป
ไอ้เขียวไป เอาไปถิ่มกันเถอะ
เออ
เอาตากไว้นี่นะ อย่าเฮ็ด ตาก
ตากไว้
เอาตากไว้ เดี๋ยวมันสิขาดเด้อ
ขาดเดี๋ยวมันจะออกจากน้ำกัน
ลาก ลากไปเลย
เนี่ยไอติมสีละลายเลย ไอติมสีละลาย
เล่นเล่นเล่นไอ้เล่นเอาเว้ยไอ้มือกูอะไรไง นี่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 
เอาใส่ถุงแล้วถิ่มไว้ ทิ้งขยะเด้อ
โอ้ยทิ้งขยะดีกว่า
ไปทิ้งขยะไป แล้วมาล้างมือ
จ้า